ติ๊กต็อก
นี่มันไอตีค่ะไอตีนไอตีนแกงแงดค่ะ
เปลี่ยนกันค่ะเปลี่ยนกันค่ะ โอเคค่ะ
ลอยมาหาเนี่ย
เป็นโอนค่ะ
ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาจ้ะ
เดี๋ยวแม่ไปจ่ายตังค์ก่อน ของน้อง
ไม่ใช่ของหนูหรอกของผู้ใหญ่ของผู้ใหญ่ของผู้ใหญ่ มันใช้บ่ได้มันสิลม ใช้บ่ได้
เนี่ย
บ่ได้
ไม่ได้
คือใช้ได้มันไงบักคักเลย ใช้บ่ได้นะ
อะไร มันไง
มันใหญ่โพดเนาะ เอออีหลาใช้ของหลาใช้ของเจ้าของเด้อ โอเค อันนี้ไอตินแกงแงด อันนี้ของตาของตาพอดีแล้วสวยแล้ว ดิย่อย่อ
ไม่เอา ไม่เอา
ค่ะ
ของแม่
ค่ะ
อันนี้ใส่ได้
ค่ะ
อันนี้มันจะได้
ค่ะ
ได้
ไหลมาหาแน่มาหาแน่บอจะข้าวไหลมาหาแน่มาหาแน่มาหาแน่ไหลมาหาแน่หาแน่หาแน่ ปะหนึ่งสองสามไหลมาหาแน่มาหาแน่มาหาแน่ไหลมาหาแน่มาหาแน่มา สิมาเถียงเสียเกิดแม่พะนะเอ้ย2 ปีจะมันเก่งครับ แล้วปากประเดี๋ยวคือพอมันขัก ตอนนี้ตาพ่อจะเปลี่ยนแล้วลูก แน่ไปเอาไม่เอาไม่เอา
เราลูกแม่ซื้อแล้วแม่ซื้อแล้วค่ะเก็บค่ะเก็บค่ะ
อ่ะสามชาติแล้วมาหาเนี่ยมาหาเนี่ยแล้วบอจะข้าวแล้วมาหาเนี่ยมาหาเนี่ยแล้วบอจะข้าว2 ขวบ 5 เดือนค่ะน้องนาริตาจังนะคะ
อันนั้นน่ะ
ไปถึงเจาะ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 โดนไงมาไล่คนก็ตามสั่ง
นี่คืออะไรอ่ะ
ชุดชุดชุด
ใช่
ค่ะ
อันนี้ของไอ้ที่
ไอตีชุดไอตีสวยไหม
ก็จะจับอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาจะตกอย่างหัว ไปหาแม่ไปหาแม่ไปมันจะตกอย่างหัว ลอยมาหาแน่มาหาแน่มาหาแน่ลอยมาหาแน่มาหาแน่มาหาแน่ มองอีสิ จับแม่ดีๆนะ
กระโดดนะ ปึ๊บกระโดดค่ะ
นี่หาแม่ลงครับ ซื้ออะไรไหม
หอมมากอ่ะ หอมมาก หอมมาก เห็นงานหอมมาก หอมมาก
จะลงไปซื้อที่ตลาดอยู่ร้านมั้ย